สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแจกสูตรน้ำพริกน้ำปลาทำยังไงให้พริกสวยงามแล้วก็ไม่ดำ วัตถุดิบเราก็จะมีพริกกระเทียม น้ำมะนาวเราใช้เป็นหกช้อนตวงนะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาหั่นซอยพริกกระเทียมกันเลย พริกกระเทียมเราหั่นกันได้เรียบร้อยแล้วนะครับ อุปกรณ์ผมใช้เป็นกระปุกนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากได้สูตรแบบถ้วยเล็ก เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับ เป็นสูตรสำหรับถ้วยเล็กๆ เรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ อันดับแรกให้ใส่น้ำมะนาวลงไป ปริมาณที่เราเตรียมน้ำมะนาวไว้หกช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นเราแช่พริกกระเทียมกับน้ำมะนาวไว้สิบนาที การแช่ทิ้งไว้สิบนาทีนี้ เป็นวิธีการที่ทำให้พริกกระเทียมเรานั้นไม่ดำแล้วก็มีสีสันที่สวยงามนะครับ ครบสิบนาทีแล้วนะครับ ต่อไปเทน้ำปลาลงไปได้เลยครับ ปริมาณน้ำปลาก็หกช้อนโต๊ะเช่นกัน น้ำเปล่าสามช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลหนึ่งช้อนชาครับ จากนั้นเราคนให้วัตถุดิบและส่วนผสมเข้ากัน เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับเพื่อนๆ ผมก็นำเทคนิคง่ายๆที่มาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ผมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ